สวัสดีครับ ผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 35 แล้วนะครับทุกคน ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดแล้วก็กดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วย แล้ววันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราว ที่อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ในแต่ละวันของผมเนี่ย จะมีคนฝากเรื่องราวของตัวเองหลักๆเลยนะ ก็เข้ามาในไลน์ของผม แล้วก็โทรคุยกับผม แต่สำหรับไอ้น้องผู้ชายคนนี้ คือได้มาหาผมที่วินเลยครับ แล้วก็บอกเรื่องราวของตัวเองทั้งหมดว่าตัวเองน่ะหมดจากพนันวงเล็บสล็อตไอ้หนูหริ่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมอยากให้ทุกคนน่ะไปฟังเรื่องราวเลย เพราะเรื่องราวของน้องเนี่ย สรุปแล้วนะครับ มันไม่ได้อะไรเลย มันเหมือนจะได้ แต่ก็ไม่ได้ นี่คือความไม่แน่นอน ใครที่ยังเล่นพนัน หรือมีความหวังกับมันอยู่ คุณอาจจะเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกับตัวน้องผู้ชายคนนี้ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลิกได้เลิก ละได้ละ ลดได้ลดนะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับ ท่องไว้เลยนะครับ ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ผมขอมาเล่าเรื่องราวการเล่นพนัน แล้วก็เสียในหนึ่งวันของตัวผมครับ ผมชื่อดำวงเล็บนามสมมุติมีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร รายได้รวมต่อเดือนก็หมื่นกว่าบาท ผมมีแฟน แฟนผมทำงานเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่ง เงินเดือนก็หมื่นกว่าบาท ผมมีรถมอเตอร์ไซค์2คัน โดยคันหนึ่งเป็นชื่อของแฟน อีกคันหนึ่งวงเล็บ คันที่น้องขับวินอยู่นะครับ เป็นชื่อของผม และผมก็เช่าห้องอยู่ครับ โดยผมเริ่มรู้จักพนันวงเล็บสล็อตไอ้หนูหริ่ง มาจากเพื่อนที่ขับวินด้วยกันครับ ผมเห็นเขาเล่นได้ครับ โดยพวกเขาเติมเงินเข้าไป100 บาท บวกมา300 บาท มันทำให้ผมเกิดความโลภอยากได้กำไรเหมือนเขาครับ และแล้วผมก็ได้ทำการสมัคร ในตอนแรกๆเลย ผมเติมเงินเข้าไปแค่ครั้งละ100ถึง200 บาท ปั่นได้กำไร50 บาทหรือ60 บาท ผมก็หยุดก่อน ผ่านไปสัก 1-2 ชั่วโมง ผมก็มาเล่นต่อ เอาให้ครบ100และก็ได้แจ้งถอนครับ พอมีเงินเติมน้ำมันรถ และก็ซื้อกินในแต่ละวันครับ พอนานวันขึ้นไป ผมก็เริ่มติดเห็นเพื่อนเล่นหรือตั้งวงเล่น ผมก็จะไปร่วมแจม เติมเงินเข้าไปเล่นเลย แต่พอมาพักหลังๆไอ้หนูหริ่ง มันเริ่มรู้แล้ว มันไม่แจกให้แล้ววงเล็บไม่กระโดดนะครับ ปั่นไปปั่นมาสุดท้ายเงินผมก็หมดด้วยความติดนะครับคือตัวเองเล่นทุกวัน บวกกับความเคยได้ผมก็ไม่ยอม เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆครับปั่นจนเหงื่อออกเครียด จากเมื่อก่อนปั่นเบสละ2ถึง3บาท รอบนี้ก็อัดเบสละ10ถึง20บาทไปเลย หวังเพื่อ จะให้หนูมันกระโดดแต่มันก็ไม่กระโดดยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย ผมเริ่มหงุดหงิด ใจร้อนรถก็ไม่ต้องวิ่งแล้วไม่ต้องออกวินแล้วนะครับอยากตามทุนคืนจนจำได้ว่าในเดือนมิถุนายน ปี 2567 ผมหมดไป 25,000 ภายในวันเดียว เครียดมากครับและก็ได้หยุดเริ่มแยงระแวงต่อพนันออนไลน์ แต่ก็อย่างว่าครับผ่านไปไม่กี่วันจริงๆ ผมก็เริ่มอยากเล่นอยากเติมเพราะเห็นเพื่อนๆเล่น บวกกับผมมีเวลาว่างเยอะด้วยวงเล็บหลัง8 โมงไปแล้วนะครับ วิ่งวินในตอนเช้าได้ประมาณ200กว่าบาท เอาเงินไปเติมที่เซเว่น100กว่าบาทครับก็เหลือ100กว่าบาทเนาะ พอเงินเข้าบัญชีแล้ว ก็โอนเติมไปเล่น หวังเพียงจะเอากำไรน้อยๆเหมือนครั้งก่อนแต่แล้วมันก็ไม่ง่ายแล้ว เพราะเหมือนไอ้หนูหริ่งมันรู้ ไม่เคยได้เกิน60บาทเลยครับ ได้60บาทในตอนเช้าตอนเที่ยงเสีย30บ่ายก็เสียอีก30ก็คือไม่ได้อะไรเลย เล่นไปหงุดหงิดไป สุดท้ายก็ต้องยอมมันเสียก็หยุดเวลามีก็เติมเล่นเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับ จนเวลาล่วงเลยผ่านมาเข้าเดือนมีนาคมปี 2568 ก็คือปีนี้นะครับผมได้เอาเล่มรถมอเตอร์ไซค์ ไปเข้าเมืองไทยลิสซิ่งได้เงินมา 20,000 กว่าบาทฟังดีๆนะครับนับจากนี้นะครับ ก็เอามาเติมเล่นแรกๆมันก็เหมือนจะแจกกระโดดดีมากไอ้หนูริงน่ะ แต่พอหลังๆมาเงียบกริบปั่นเบสละ5 ถึง 10 บาทก็แล้ว เบสละ20 บาทก็แล้วแต่ก็ไม่กระโดด จนผมโมโหได้ปั่นเบสละ50 บาท ตั้งใจจะปั่นแค่10 ตาลงทุน500 บาท พอถึงตาที่6ถึงตาที่7ไอ้หนูริงมันกระโดด ได้มาบ้างครับวงเล็บ 6,000 บาทแต่ก็เสมอตัวอยู่ แต่ผมก็ไม่หยุดปรับเบสลงเป็นเบสละ20 บาทจะเอากำไรแล้ว แต่ยิ่งปั่นก็ยิ่งโดนมันกินผมเริ่มโมโหครับ และก็ได้ขยับเบสขึ้น เป็นเบสละ50ถึงเบสละ100 บาทรอบนี้ไอ้หนูหริ่งมันไม่กระโดดเลย จนเงินเริ่มหมดทีนี้ผมก็ได้สติหลุดครับ ซัดเบสละ300 บาทไปเลยหมดคือหมดเป็นไงเป็นกันและแล้วไอ้หนูหริ่ง มันก็กระโดดครับและในที่สุดผมก็ได้เฮลั่น บวกมา120,000ดีใจมากครับทำอะไรไม่ถูกเลยเพื่อนๆก็พากันมาดูตะโกนบอกว่าไอ้ดำสล็อตแตก120,000ผมมือสั่นเพราะมันเป็นยอดที่เยอะมากๆสำหรับผมครับตอนนั้นผมมีเงินในเสื้อวินประมาณ300กว่าบาทก็เลยได้ใจใหญ่ ควักให้เพื่อนๆหมดเลย วงเล็บ300กว่าบาทนะครับ เอาไปซื้อน้ำมากินนะครับก็คือเลี้ยงเพื่อนๆนี่แหละ และหลังจากนั้น ผมก็ได้แจ้งถอนในยอด 45,000 บาทตามยอดถอนที่เว็บกำหนดให้ในแต่ละครั้งนะครับ แอดมินก็รับเรื่อง รอเงินเข้าไม่เกิน5นาที ผ่านไป5นาทีเงินก็ยังไม่เข้าผมก็ได้ไลน์ไปถามแอดมิน แอดมินก็บอกว่าในระหว่างนี้ อาจจะมีการถอนล่าช้าค่ะ เพราะระบบได้ถอนตามจำนวนคิว ในระหว่างนี้แอดมินจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ ผมก็หลงในคำพูดของแอดมิน รอไปอีก5นาทีเงินก็ยังไม่เข้าเริ่มผิดปกติแล้วผ่านไปสักพักหนึ่ง หน้าเว็บขึ้นก็คือหน้าเว็บที่ตัวเองเคยเล่นนะครับปิดปรับปรุง ไม่ได้การแล้วผมรีบติดต่อแอดมินรอบนี้ แอดมินก็ได้แค่อ่านครับแต่ก็ไม่ตอบผมก็ได้แต่พิมพ์ยาวเหยียดเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและสุดท้ายแอดมินก็ไม่อ่านผ่านไป1ชั่วโมงกว่า มันก็บล็อกหนีผมไป อารมณ์ผมในตอนนั้นมันแสนช้ำใจมากครับเงินก็เสียวงเล็บเอาเล่มรถไปจำนะครับได้มา 20,000 กว่าเป็นหนี้เขาอีก เล่นได้120,000ก็โดนเขาโกงอีก วิ่งวินได้300กว่าบาท เอาเงินไปซื้อน้ำเลี้ยงเพื่อนๆจนหมดโอ้โห ผมไม่ได้อะไรเลย ทุกวันนี้ผมก็เลิกมาได้แล้วเกือบ1เดือน ไม่คิดอยากจะเล่นแล้วเอาเหอะ เล่นได้มันเป็นแสน ถ้ามันจะโกงไม่ให้ถอนหรือถอนไม่ได้ ก็แล้วแต่มัน ผมเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว เล่นไปก็มีแต่เสีย ได้แล้วแต่โดนโกงอีก สรุปมีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับในการเลิกพนัน ต้องทำให้ได้ครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราครับ ใครห้ามก็ไม่ได้ ถ้าเราเล่นต่อ ก็ต้องพบกับความเสียใจอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเราหยุดหรือเลิกเล่น ก็ต้องพบกับความสุขอย่างแน่นอนครับ สู้ๆ นะครับทุกคน จบลงแล้วครับ เรื่องราวของไอ้หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ แม่ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ในวันนั้นเกือบจะเป็นวันที่โชคดีของตัวเองแล้ว เล่นได้ตั้ง 120,000 แล้วก็ยังใจดีนะครับ ควักเงินในเสื้อวินที่มีอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท ให้พวกเพื่อนๆ ไปซื้อน้ำมากิน ใจใหญ่มากนะครับ แต่ในที่สุดก็เจ๊งบงนะครับทุกคน ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นเจ้าบุญทุ่มไปเฉยๆ เลยนะครับ เห็นไหม ความเสี่ยง มีความคิดว่าน่าจะได้ ได้แน่ๆ 120,000 แต่ผมเคยบอกเสมอว่า เงินที่อยู่ในบัญชีของเรา มันต้องเป็นของเรา เงินจากการทำงาน คือเราเห็นสลิปเนี่ย มันได้แน่ๆ แต่ไอ้เงินที่เราคิดหรือหวังไว้ในอนาคต วงเล็บก็คือเงินจากการพนันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ เห็นไหมครับ เล่นได้แล้วแต่ก็โดนเขาโกง มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ กับความเสี่ยง มีหลายคนมาก เคยเล่นสล็อตได้กำไร 300,000 ถึง 400,000 บาท ณ ตอนนั้นน่ะ ตัวเองน่ะดีใจมาก ทำอะไรไม่ถูกเลย แล้วก็ทำการแจ้งถอน ผ่านไป 5 นาที 10 นาที ติดต่อเขาไม่ได้ ทีนี้แหละครับ อาการดีใจมันก็จะมาเปลี่ยนเข้าสู่ความเสียใจแบบขั้นรุนแรงที่สุด เพราะว่าตัวเองน่ะเสียทุนไปหลายหมื่นแล้ว แต่กลับถอนไม่ได้ พอโดนเขาโกงก็จะมาคิดได้ แล้วก็มีสติ แล้วก็ได้ไลน์มาหาผมว่าพี่อ๊อฟโดนมันโกงแบบนั้นแบบนี้ อย่างที่ผมเคยสอนทุกคนเสมอว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆ ถ้าเราไม่โลภหรือไม่อยากได้ เรื่องยุ่งๆ หรือโดนเขาโกงมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนฟังคลิปนี้แล้ว เตือนสตินะครับ ไม่มีคำว่าได้ต่อเมื่อยังไม่ได้ทำอะไร อะไรที่มันได้มาได้โดยง่าย สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทำงานได้แน่ๆ แต่ถ้าเล่นพนันน่ะ เสียล้านเปอร์เซ็นต์หรือหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของไอ้หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ